สวัสดีครับ พบกับช่อง Motorcycle Review นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทางช่องนะครับจะพามาสัมผัสนะครับ กับรถ Vespa รุ่นใหม่นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาล่าสุดนะครับ ซึ่งรุ่นที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะครับ นั่นก็คือรุ่น VESPA SEI GIORNI Second Edition สามร้อย HPE นั่นก็คือเป็นเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดจาก Vespa นั่นเองครับ ซึ่งพื้นฐานของรถรุ่นนี้นะครับผมมาจากรถรุ่นก่อนคือตัว จี ที วี สามร้อย Euro สี่นั่นเองครับผม แล้วก็คอนเซปต์ของเขานะครับผมจะมาพร้อมหมายเลข หก ตัวนี้ครับเป็นตัวหนังสือสีขาว ตัดด้วยเส้นวงกลมสีดำนะครับผมอยู่ข้างๆซ้ายของตัวรถ ซึ่งหมายเลข หก นี้นะครับผมจะบ่งบอกถึงจิตวิญญาณของการแข่งขันของ Vespa นั่นเองครับ เดี๋ยวผมพาชมตัวรถรอบๆนะครับผม สีที่ผมกำลังรีวิวอยู่นี้นะครับ เป็นในส่วนของตัวสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของหมายเลขหกกันนะครับผมว่าที่บอกว่าสื่อถึงจิตวิญญาณการแข่งขันนะครับ นั่นก็คือนะครับรุ่นเซจอนี่นี้นะครับผมเป็นโมเดลนะครับ ที่น่าสนใจที่สุดในแง่ของการแข่งขัน นั่นก็คือเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ครับผมทางเวสป้านะครับผมได้ส่งรถเข้าแข่งขันนะครับ ซึ่งเขาสามารถนะครับคว้าเหรียญทองมาถึงได้ เก้า เหรียญรางวัลเลยนะครับผมนั่นก็เป็นที่มาของจิตวิญญาณการแข่งขันนะครับผม และสิ่งที่พิเศษมาสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแผ่นเหล็กแผ่นเพจครับผมแผ่นเพจเหล็กนะครับที่จะระบุนะครับผมจำนวนตัวเลขคันที่ผลิตเอาไว้ครับ ตัวเลขที่อยู่ในคันนี้ก็คือ สี่พันหกร้อยยี่สิบห้า ครับผม แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะครับเขาก็จะมีชื่อรุ่นนะครับเป็นแผ่นเพจเป็นเหมือนอ่าสีสแตนเลสนะครับผมตัดด้วยขอบสีแดงครับ สวยมากครับ ตัวเลขหกจะมีอยู่สองที่ด้วยกันนะครับ คืออยู่ ด้านท้ายท้ายขวา แล้วก็ด้านหน้าจะอยู่ตรงด้านซ้ายครับ ครับ ซึ่งตัวเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สามร้อย ซีซี ครับผม เอช พี อี นั่นก็คือ High Performance Engine เป็นเครื่องยนต์ที่มีความแรงที่สุดของ Vespa ณตอนนี้ครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูจุดเด่นของรุ่นนี้กันนะครับ ผมว่ามีจุดไหนบ้างนะครับที่แตกต่าง จาก รุ่นก่อนนะครับ สำหรับจุดเด่นนะครับผม จะเป็นชิวหน้าสีสโมกนะครับผมแต่ว่าคือ คันที่ผมกำลังรีวิวอยู่นี้นะครับ ทางทางร้านยังไม่ได้ประกอบขึ้นมานะครับผม แล้วก็ตัว บังแต่หน้าครับจะเป็นสีดำด้านครับผม แล้วก็ตรงตรงนี้จะเป็นสีดำเข้มครับ ตรงขอบข้างในของบังแต่ครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของบังโคลนนะครับ ที่มีไฟหน้าแบบหลอด นะครับผมเป็นเหมือนหลอดตะเกียงเลยนะครับ เพิ่มเข้ามาครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของหมายเลขหกนะครับผมที่สื่อถึงจิตวิญญาณการแข่งขันเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง นั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของ ตัวเรือนไมล์ จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบอนาล็อกและดิจิตอลผสมผสานกันนะครับผม ซึ่งยังคง ความคลาสสิกไว้เหมือนเดิมในเอกลักษณ์ของ Vespa ครับ ตัวมาไอ้ต่อต่อมานะครับผมเป็นในส่วนของตัวเบาะนะครับ จะออก เบาะทรงแนวสปอร์ต ซึ่ง ซึ่งเนื้อผ้าก็จะประมาณนี้เลยครับ จะเป็นตัวเบาะหนังด้วยนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่ครับผม นี่ครับ จะออกผิวด้านจะทำให้คือเรานั่งสบาย มากขึ้นครับ และสำหรับ วงล้อนะครับผมจะเป็นล้อแม็กสีดำครับ แล้วก็จะมี เส้นลวดลายกราฟิกสีแดงครับตรงขอบ เพิ่มความสปอร์ต แล้วก็ตัดด้วย โช้ค หน้าสีแดงครับ แล้วก็มาพร้อมเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ครับ และนี่ก็คือ ภาพรวมนะครับของ Vespa รุ่นใหม่นะครับผม VESPA SEI GIORNI Second Edition สามร้อย HPE เครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอรีวิวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมแล้วครับ ก็ ขอฝากกดไลค์ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ